ทำไมชีวิตหนูมันแย่แบบนี้คะเป็นหนูทำเวรกรรมอะไรไว้คุณออม เมย์ถามเนาะอาตมา ขอตอบด้วยเรื่องเล่าเรื่องนี้แล้วกันแล้วก็จะเป็นเรื่องเล่าที่จริงๆต้องการขมวดกับญาติโยมวันนี้ในเรื่องของออกพรรษา พาหัวใจออกมาจากความทุกข์ ก็คือ สิ่งที่จะชวนก็คือนึกอย่างนี้ก่อนละกันเนาะไม่ว่าชีวิตตอนนี้เราเป็นยังไงชวนฟังเรื่องนี้ละกันเนาะ มีเศรษฐีคนหนึ่งฮอนเขา รวยมากเลยมีเงินทองแบบมากมายมหาศาลแต่เขาไม่ค่อยมีความสุขเพราะว่า มีอาการปวดหัวที่มันเบียดเบียนอยู่เป็นประจำ ไปหาหมอจีนหมอไทยหมอฝรั่งที่ไหนก็ไม่หายไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายมีคนแนะนำบอกไปหาหลวงพ่อสิ หลวงพ่อท่าน อยู่วัดเนี้ยท่าน มีชื่อเรื่องคนเคารพนับถือท่านอาจจะให้ข้อคิดดีๆหรืออาจจะช่วยอะไรได้ลองไปหาดู เศรษฐีเนี่ยไม่มีทางพึ่งไม่มีที่พึ่งอื่นใดค่ะก็ตัดสินใจไปหาหลวงพ่ออย่างที่มีคนแนะนำพอไปถึงปุ๊บปรากฏว่าหลวงพ่อนี่ไม่ต่างอะไรจากพศสปพศสวเลยคนเข้าคิวรอพบรอกราบเนี่ยเยอะมาก เศรษฐีก็ไปนั่งต่อคิวรอพอถึงคิวตัวเองก็กราบหลวงพ่อ3 ครั้งแล้วก็บอกหลวงพ่อครับ เนี่ยครับผม ไม่มีความสุขเลยเพราะปวดหัวอยู่เรื่อยเลยหลวงพ่อพอจะมีคำอะไรแนะนำไหมครับเพราะไปหาหมอไม่ว่าที่ไหนก็ไม่หายสักทีหลวงพ่อเมตตาให้คำแนะนำด้วยครับทำยังไงถึงจะหายจากโรคนี้ หลวงพ่อได้ก็มองหน้าเศรษฐีแล้วท่านก็บอกว่าท่านเศรษฐี อาการอย่างนี้เนี่ย แก้ไม่ยากหรอกขอให้ท่านเศรษฐี มองอะไรเขียวๆเข้าไว้แล้วจะดีขึ้น ท่านเศรษฐีฟังแล้วเนี่ย ก็ กราบลาหลวงพ่อเลยทันที3 ครั้งแล้วก็กลับบ้านไป พอเดินทางไปยังไม่ทันถึงบ้านดีเลยพอไปถึงหน้าบ้านก็ปรากฏว่าอาการปวดหัว แป๊บขึ้นมาเลย ทรมานมาก หูนี่แว่วเสียงหลวงพ่อมาทันทีเลยบอกว่ามองอะไรเขียวๆเข้าไว้แล้วจะดีขึ้น ท่านเศรษฐีเลยเริ่มทำเลยทำในแบบที่หลวงพ่อ แนะนำ จ้างคนรับใช้เลยทาประตูรั้วเป็นสีเขียว อาการปวดหัวมันดีขึ้นฮะท่านเศรษฐีเลยให้คนรับใช้เนี่ยทาทั้งภายนอกภายในบ้านหลังคาเป็นสีเขียวหมดเลยอาการปวดหัวดีขึ้นมากเลยแต่พอก้าวเท้าออกนอกบ้านเท่านั้นเองฮอนอาการปวดหัวก็กำเริบขึ้นอีกไม่รู้จะทำยังไงเลยสั่งคนรับใช้บอกอ้าว ในบ้านเนี่ยลงต้นไม้ให้มันเขียวไปเลยนอกบ้านเนี่ยก็ใครไม่มีเสื้อเศรษฐีแจกเสื้อใครไม่มีผ้าเศรษฐีแจกผ้าใครมีบ้านเศรษฐีซ่อมบ้านให้สร้างบ้านให้ แต่ขอข้อแม้อย่างเดียวคือขอให้ทั้งเสื้อทั้งบ้านนั้นเนี่ยเป็นสีเขียวค่ะ 3 เดือนเท่านั้นผ่านไปเศรษฐีมีความสุขมากเลยไม่มีความทุกข์เพราะปวดหัวอีกแล้วเพราะมองทางไหนก็เห็นแต่สีเขียวแล้วเป็นอย่างที่หลวงพ่อบอกจริง เขียวหมดแล้วมันไม่ปวดหัวเลยอ่ะ ก็นึกถึงหลวงพ่อขึ้นมาว่าโอ้เพราะหลวงพ่อบอกแท้ๆเคล็ดลับนี้ อย่างกับหลวงพ่อท่านรู้เลยวันนั้นหลวงพ่อเดินเข้าหมู่บ้านมาเยี่ยมท่านเศรษฐีพอดีพอเห็นเขียวทั้งหมู่บ้านเนี่ยหลวงพ่อรู้ละ ว่าเกิดอะไรขึ้นพอมาถึง หน้าประตูบ้านท่านเศรษฐีซึ่งเป็นสีเขียวเห็นคนรับใช้ใส่ชุดเขียวทั้งชุดยืนอยู่ คนรับใช้หันมาเห็นหลวงพ่อก็ตะโกนแต่ไกลเลยนิมนต์หยุดครับหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อจะเข้าบ้านเนี้ยหลวงพ่อต้องใส่จีวรสีเขียว ซึ่งขออภัยโยมอย่าโยงไปถึงเรื่องอะไรที่กำลังเป็นข่าวตอนนี้เนาะ หลวงพ่อบอกสีเขียวเนี่ย พระเจ้าไม่ได้อนุญาตไม่เข้าก็ได้ไปตามท่านเศรษฐีมา คนรับใช้ก็วิ่งไปตามเลย ปรากฏว่าพอเศรษฐีรู้ดีใจมากวันมาถึงมากราบหลวงพ่อ3ทีแล้วบอกหลวงพ่อครับขอบพระคุณหลวงพ่อจริงๆเพราะหลวงพ่อแท้ๆดูสิครับทุกอย่างเขียวอย่างที่หลวงพ่อแนะนำที่หลวงพ่อบอกเลยวันนี้ผมไม่มีอาการปวดหัวไม่ปวดหัวอีกแล้วเพราะทุกอย่างเป็นสีเขียวอย่างที่หลวงพ่อบอกขอบคุณสำหรับความเมตตาของหลวงพ่อจริงๆครับถ้าไม่ได้หลวงพ่อความสุขวันนี้คงไม่มีแน่ๆ หลวงพ่อท่านก็พยักหน้าช้าๆแล้วก็บอกว่าท่านเศรษฐี การที่ท่านเศรษฐีปลูกต้นไม้ใบหญ้าให้มันร่มรื่นตาพาร่มรื่นใจเนี่ยมันดีก็จริง การที่ท่านเศรษฐีให้เสื้อผ้าคนยากคนจนซ่อมบ้านสร้างบ้านให้เขาเนี่ยมันดีก็จริง แต่ที่หลวงพ่อบอกเนี่ยมันไม่ได้ทำยากขนาดนี้ ว่าแล้วหลวงพ่อก็ ล้วงไปในย่ามมัน หยิบเอาสิ่งหนึ่งออกมาส่งให้กับท่านเศรษฐี เป็นแว่นสีเขียว ส่งมาแล้วหลวงพ่อก็บอกท่านเศรษฐีใส่สิสีอะไร ท่านเศรษฐีใส่แล้วก็เขียวครับหลวงพ่อง่ายๆอย่างนี้เหรอครับนี่ผมลงทุนไปหลายล้านเลยแว่นหลวงพ่อเนี่ยน่าจะไม่ถึง ไม่น่าจะถึง 200-300 ด้วยซ้ำง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอครับ หลวงพ่อก็บอกท่านเศรษฐี คนเราเนี่ยไม่สามารถไม่ว่าท่านเศรษฐีมีเงินทองมากมายขนาดไหนทรัพย์สมบัติบริวารมากมายเพียงใด ท่านก็ไม่สามารถเปลี่ยนโลกภายนอกให้เป็นสีเขียวหมดอย่างที่ใจท่านต้องการได้หรอก แต่ถ้าเกิดท่านมีสติใช้ปัญญา แว่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของปัญญา แม้โลกภายนอกไม่เปลี่ยนไปแต่ถ้าท่านใส่แว่นใช้ปัญญาใจท่านจะเปลี่ยนแปลง มองโลกแง่ดีมีผลเห็นคนอื่นดีมีค่าปลุกใจให้เกิดศรัทธามุ่งหน้าทำดีมีคุณมองโลกด้านร้ายกลายกลับใจรับแต่เรื่องเคืองคุณเหนื่อยหน่ายเลิกร้างทางบุญชีพวุ่นวายแท้แน่เอ่ย อาตมาขอแจกแว่นเขียวแบบออนไลน์ให้กับญาติโยม ฝากญาติโยมรับแว่นเขียวนี้ไปสวมใส่ด้วย ไม่ว่าโยมเจอสถานการณ์อะไร ขอให้นึกถึงเรื่องแว่นเขียวนี้โดยนัยยะจากเรื่องนี้นั่นหมายความว่าวันนี้ โยมกำลังทุกข์ใจด้วยเรื่องอะไรแค่ไหนก็แล้วแต่เช่นเมื่อกี้คุณโอเมบอกว่า เหมือนป่วยแบบมันมีเหมือนกับรู้สึกมีแต่เวรกรรมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้คุณลีบอกว่าเจอเรื่องของการป่วยบ่อย หลายๆคนหลายๆท่านในที่นี้ที่อาตมาคงไม่เอ่ยชื่อว่าอาจจะทุกข์ใจเพราะเรื่องใดก็แล้วแต่ ปัญหาทางเศรษฐกิจสุขภาพและอื่นๆ อาตมาชวนนอนให้กำลังใจญาติโยมทุกท่านแล้วก็ขอให้กำลังปัญญาด้วยว่าอยากจะชวนวันนี้ไม่ว่าโยมเจอทุกข์ใจอะไรแค่ไหนขอให้ลองใส่แว่นเขียวมอง แล้วโยมจะ มีความสุขขึ้นทำยังไงเช่นสมมติว่าถ้าวันนี้ โยมกำลังทุกข์เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้โยมใส่แว่นเขียวและดีใจว่าอย่างน้อยวันนี้โยมถึงทุกข์เพราะร่างกายป่วยด้วยโรค แต่โยมก็ยังมีชีวิตอยู่นะตอนนี้ยังฟังอาตมาไลฟ์สดร่วมๆกับคนหลายๆคนอยู่ แต่แล้วถ้าวันนี้โยมทุกข์เพราะแฟน มีปัญหาทะเลาะกัน ก็ขอให้โยมใส่แว่นเขียวแล้ว มองให้เห็นว่า ต่อให้ทุกข์ขนาดไหนเนี่ยอย่างน้อยโยมก็มีแฟนคนบางคนพยายามจะมีแฟน ไม่มีโอกาสมีก็มี แล้วถ้าเกิดโยมกำลังทุกข์เพราะวันนี้โยมไม่มีแฟนก็ขอให้โยมใส่แว่นเขียวแล้วก็ มองว่าอย่างน้อยโยมก็ไม่ต้องทุกข์ใจเหมือนคู่เมื่อกี้ที่เขาทุกข์เพราะมีแฟน ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าโยมทุกข์ใจด้วยเรื่องอะไรมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ขอให้ ใส่แว่นเขียวมองเนาะ ว่า ชีวิตเราอ่ะยังดีกว่าอีกหลายๆคนที่เขาลำบากกว่าเรา